และผู้ประกอบการรายแรกของวันนี้ มาพร้อมแนวคิดเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทย สินเชื่อโดรนเกษตรเจนวาย
สวัสดีครับ ผมยุทธนาศรีวงศ์ดี ทีมวิจัยและพัฒนาเกษตรเจนวายครับ
สวัสดีครับ ผมอรชุนพงษ์ขอนยาง co-founder ผู้ร่วมก่อตั้งเกษตรเจนวายผู้ผลิตและจัดจำหน่ายโดรนพ่นยา นวัตกรรมที่ดีมันต้องเข้าถึงเกษตรกรได้ มันถึงเวลาแล้วครับที่เกษตรกรยุคใหม่จะต้องมีโดรนพ่นยาได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อน กับสินเชื่อโดรนเพื่อการเกษตร ปัจจุบันเกษตรกรไทยประสบปัญหาต้นทุนปุ๋ยยาที่เพิ่มมากขึ้น แรงงานในการฉีดพ่นก็หายาก ถ้าจะฉีดพ่นเองก็เสี่ยงอันตรายต่อสุขภาพ ทางรอดที่ต้องเลือกกับนวัตกรรมโดรนพ่นยาที่จะเข้ามาช่วยลดต้นทุน ทดแทนแรงงานและเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกรกว่า 7 ปีนะครับที่เกษตรเจนวายเก็บข้อมูลผู้ใช้โดรนพ่นยานะครับแล้วก็ทำการตลาดกับยอดขายกว่า 1,000 ลำทั่วประเทศ พบว่ามีเกษตรกรอีกกลุ่มใหญ่ที่ต้องการใช้โดรนพ่นยา แต่ประสบปัญหาคือไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ และก็ไม่มีเงินก้อนที่จะซื้อในรูปแบบของเงินสด มันจะดีกว่าไหม ถ้าวันนี้เราทำให้เกษตรกรไทยสามารถมีโดรนพ่นยาได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนกับสินเชื่อเกษตร Gen Y Leasing เราต้องการขยายฐานผู้ใช้ให้ได้อย่างน้อย 10% นะครับหรือประมาณ 8,000 ลำของโดรนทั่วประเทศภายในระยะเวลา 5 ปี รายได้จะเกิดจากกำไรจากราคาขายแล้วก็ดอกเบี้ยของสินเชื่อนั่นเอง จุดแข็งของโดรนพ่นยาเกษตรเจนวายคือเป็นนวัตกรรมฝีมือคนไทยเพื่อเกษตรกรไทยนะครับที่เรามีการวิจัยและพัฒนานะครับในการเพิ่มขีดจำกัดของพลังงานแบตเตอรี่ให้คุ้มค่าที่สุด เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญตัวจริงที่ไม่เคยหยุดนิ่งพัฒนานะครับให้โดรนพ่นยาตอบโจทย์พืชและการใช้งานจริงของเกษตรกร ดังนั้นนะครับเกษตรเจนวายจึงต้องการหุ้นส่วนในการร่วมธุรกิจกับ Shark นะครับเพื่อทำสินเชื่อโดรนพ่นยานะครับเป็นจำนวนเงิน 20 ล้านบาทนะครับเพื่อแลกกับหุ้นส่วน 15%
ผมว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากเลย เราทำเองเนี่ยตั้งแต่ต้นเลยครับ
ก็เริ่มตั้งแต่พัฒนาตั้งแต่ที่ยังไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับโดรนนะครับ จนเราเอาออกมาทดลองให้กับพี่น้องเกษตรกร จนก้าวเข้ามาสู่ปีที่ 8 เราสามารถสร้างยอดขายอยู่ที่ประมาณ 1,050 ลำ
อันนี้กี่ลิตรเลย
อันนี้ 6 ลิตรครับ
6 ลิตร อันนี้เท่าไหร่
ตอนนี้อยู่ที่ 139,000 บาทครับ
แล้วพอเขาซื้อไปแล้วเรื่องของการซ่อมบำรุงทำยังไงคะ
ผมจะทำเป็นออนไลน์ในการซ่อมนะครับ เพราะเราจะมีการเปลี่ยนอะไหล่เปลี่ยนอุปกรณ์ทุกอย่าง
อันนี้มีการตลาดยังไงบ้างอะคะ
ถ้าเป็นช่องทางการขายตัวนี้ 95% ก็คือผ่านทางออนไลน์ทั้งหมดครับผมก็คือในส่วนของยิง ad Google Ad
เกษตรกรเนี่ยเขาต้องใช้บ่อยขนาดไหนครับเขาต้องมีไว้เองไหมหรือว่าเขาเช่าได้อะไรเงี้ยครับ
คือจริงๆในบ้านเราตอนนี้มันจะแบ่งออกเป็น3 part นะครับก็คือจะมี part ที่มีเอาไว้ใช้เอง part ที่เอาไว้รับจ้างแล้วก็ทั้งรับจ้างแล้วก็ใช้เองด้วยถามว่าใช้บ่อยไหมผมยกตัวอย่างอย่างข้าวนะครับถ้าฉีดพ่นถ้าเป็นคนฉีดเองเนี่ยก็ต้องประมาณ5ครั้งครับต่อรอบทำนานะครับ
ก็คือปลูกข้าวทีนึงใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนใช่ป่ะคะต้องพ่นยา5 ครั้ง
ใช่ครับ
ข้อดีของรุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นเก่ายังไงครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยโดรนพ่นยาเนี่ยหัวใจสำคัญมันอยู่ที่เรื่องแบตเตอรี่โดรนโดยทั่วไปปัจจุบันเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น5ลิตร10ลิตร20ลิตรเนี่ยแบตชุดหนึ่งในการชาร์จเนี่ยจะฉีดพ่นได้อยู่ที่ประมาณ 3-5 ไร่โดยประมาณ
มีซอฟต์แวร์ที่สามารถรู้ได้ว่า โดรนบินไปกี่ที่บินไปเท่าไหร่อันนี้มีทำแล้วยังครับ
นี่ครับ
มีครับ
1,050 ลำเนี่ยวิ่งไปทั้งหมดกี่กิโลแล้วครับรวมๆกัน8ปีเนี่ย
วิ่งไปกี่กิโลแล้ว
ถ้ามีต้องรู้สิ
อยู่ที่ประมาณ 100,000 นะครับตอนนี้
แสนโล
ใช่ครับ
ตอนนี้ปีที่แล้วขายเท่าไหร่ครับ
เฉลี่ยจะตกประมาณ10ลำต่อเดือนถ้าปีหนึ่งก็ที่เราจำหน่ายมาก็คือประมาณ15ล้านครับ
เรามีกำไรไหมครับ
กำไร 20% ครับ
กำไร 20% นี่ บรรทัดสุดท้ายหรือว่าอะไรครับ
ทุกอย่างแล้วครับ
ก็เหลือกำไร3ล้านปีที่แล้ว
ประมาณนั้นครับ
คือเป็นเกษตรกรเข้ามาซื้อส่วนใหญ่หรือว่าเป็นแบบคนที่เขารับจ้างอะไรเงี้ยมาซื้อกลุ่มไหนเยอะกว่ากันนะคะ
จะเป็นกลุ่มที่เกษตรกรที่ซื้อไปใช้เองครับแล้วก็อาจจะมีรับจ้างบ้างเนี่ยครับ
มี prospect โทรเข้ามาประมาณ100คน10คนเนี่ยสามารถเป็นลูกค้าได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
ผมมองว่า 70% ขึ้นครับ
70%
ใช่ครับ
โอ้ 70 ก็เดือนละ70ลำเลยนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้มีพนักงานอยู่กี่คนครับในบริษัท
มีทั้งหมด15ครับ
แบ่งหน้าที่เป็นยังไงบ้างครับ
แผนกประกอบมีทั้งหมด7คนครับที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของดูแลเกี่ยวกับเรื่องฟาร์มครับ
ทำฟาร์มอะไรคะ
มันจะเป็นที่สำหรับเรียนรู้สำหรับคนที่จะใช้โดรนมันต้องเป็นสถานที่จริงในการ
เหมือนสาธิต
ที่จะสอนบินอย่างเงี้ยครับ
เช่าหรือเป็นของตัวเองครับ
เป็นพื้นที่ของ
เป็นที่ของตนเองครับ
แล้วอันนี้มันจะเข้าไปรวมอยู่ในบริษัทป่ะหรือจะแยกออก
คือต้องบอกว่าอย่างของเกษตรเจนวายเนี่ยมันจะมีในส่วนของบริษัทที่จะทำพวกผลิตเกี่ยวกับพวกนี้ทั้งหมดแต่ทีเนี้ยที่จะเป็นสินเชื่อเนี่ยเราอยากเป็นเปิดเป็นบริษัทใหม่ขึ้นมา
อ้าว
ก็คือเป็นสินเชื่อโดยเฉพาะเลย
เงินทุนที่ขอเนี่ยจะเข้าไปสู่บริษัทสินเชื่ออย่างเดียวถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
จริงๆอ่ะคุณมันมีสิ่งที่เรียกว่าธนาคารเนาะคุณไม่จำเป็นต้องเอาเงินเราอ่ะไปปล่อยกู้เนาะถ้าคุณมาชวนเราลงทุนอ่ะคุณอาจจะต้องมองว่าเราลงทุนแล้วเราได้แบ่งกำไรกับคุณถูกไหม
เขาต้องการความแฟร์นะ ตอนนี้สิ่งที่คุณทำมันเหมือนกับว่าเงินมันจะไปอยู่ที่บริษัท A แต่ว่าบริษัท B ที่เป็นบริษัท leasing มันอาจจะไม่ได้มีกำไร
จะเอาไปเป็น finance เนี่ยค่ะ
ครับ
คิดถึงเรื่องหนี้เสียไหมคะ
อันนี้เราก็คิดเหมือนกันครับ
ถ้าเขาไม่มีตังค์ผ่อนคืนคุณจะทำยังไงก่อน
เหมือนรถนะครับรถก็ยังมีรถมือสองอันนี้เราก็จะเหมือนกัน
คิดว่าไปยึดโดรนแล้วเอาโดรนมาขายมือสองได้เหรอคะ
ใช่ครับ
ตกลงจะเอาบริษัทมารวมหรือไม่รวมนะ
เอา
คือเหมือนดูงงๆ
เอาเข้าใจตรงกันก่อน โรงงานกับบริษัทลิสซิ่งนี่คืออันเดียวกันไหม
อันเดียวกันครับ
อันเดียวกันครับ
เอาเป็นอันเดียวกันละ
บริษัทมีทรัพย์สินอะไรถ้ารวมกันแล้วนะ
ครับ
มีที่ดินไหมครับเมื่อกี้นี้บอกว่ามีที่ดินด้วย
มีโรงงานครับ
อันนี้อยู่ในบริษัทใช่ไหมครับหรือเป็นส่วนตัว
ถ้าเป็นที่ดินเป็นส่วนตัวครับแต่ว่าถ้าเป็นโรงงานเป็นของบริษัท
แล้วโรงงานอยู่บนที่ดินหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ต้องเอาแน่ๆนิดนึงนะ
<laughs> โรงงานอยู่บนที่ดินแต่ที่ดินเป็นของส่วนตัว
20 ล้านเนี่ยของได้ 15% ถูกไหมอันนี้ตีมูลค่าบริษัทอยู่เท่าไหร่รู้ตัวหรือเปล่าครับ
<laughs> 100 กว่าล้านเนี่ยบริษัทตอนนี้มูลค่า
ประมาณ 103
130 ล้านเนาะ
133 ล้าน
ก็3 ล้านจาก120 ล้านนี่มัน 40 กว่า
ครับ
43
เท่า
เกษตรกรเขาไปหาเงินจากที่อื่นมาผ่อนได้แต่อันนี้คุณเอาเงินเราไปเป็นต้นทุนในการปล่อยกู้ซึ่งยิ่งยุ่งยากเข้าไปใหญ่เลยคุณจะต้องเอากำไรมาแบ่งเราเราถึงอยากได้ใช่ไหมเราไม่ได้อยากได้ดอกเบี้ยจากการไปปล่อยกู้อะไรเงี้ยนึกออกใช่ปะก็เดี๋ยวนี้ผมขอผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับ
จริงๆแล้วเงินทุนที่คุณจะขอเนี่ยคุณไม่ได้มาขอเพื่อที่จะทำอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็กำไรต้นทุนของเรื่องของการปล่อยกู้ตรงนี้คุณพูดได้น้อยไปหน่อยแล้วก็พูดได้ไม่ค่อยชัดเจนก็ต้องบอกว่าขอผ่านนะคะ
อยากให้คิดเยอะนิดนึงเรื่องการปล่อยสินเชื่อแล้วก็จริงๆอาจจะทำโมเดลเป็นการเช่าก็ได้นะคะไม่ต้องไปเสี่ยงในการหนี้สูญหรืออะไรยังไงตอนนี้ต้องขอผ่านก่อนค่ะ
ด้วยความที่เราก็ทำนวัตกรรมของคนไทยเหมือนกันนะเนาะ เราก็เชียร์ อยากจะซื้อนะ แต่มันมีหลาย ๆ อย่างที่แบบเอ๊ะมันยังไม่ตอบหัวใจเราอะ ผมว่ามันไปได้แต่ว่าตอนนี้ผมว่าจะต้องไปเชฟบริษัทใหม่ก่อน ผมขออนุญาตผ่านครับ
วันนี้สิ่งที่ให้ได้คือกำลังใจแล้วก็อยากจะให้อย่าไปยอมแพ้กับสิ่งที่ทำนะฮะแต่ว่าวันนี้ขอผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณ Shark นะครับผมที่ให้คำแนะนำเดี๋ยวครั้งหน้าเราพัฒนาในส่วนของเรื่องการตอบคำถามเพิ่มเติมมาอีกทีหนึ่งนะครับ